วันนี้นี่ครับ
ฝนตกเด้อพี่น้อง
ฝนตกสินึ่งปลาที่ไปหามาได้ล่ะพี่น้องปลาค่อแบบสมุนไพรแน่ล่ะ เครื่องเทศเรียบร้อยแล้ว ผมสิเน้นเป็นพวกสมุนมักอากาศเย็นพี่น้อง แต่ว่า
นี่ล่ะสักตาย
ต้องปรับ
กินละบาดนี้ โอ้โหพี่น้องเอ้ยว่าหนาวเด้
<laughs> เดี๋ยวตัด
หรือว่าฟ้าวเก็บเอาเก็บเอาเถอะเนาะ ช่วงนี้ช่วงที่เฮาไปอั่น
พี่น้องปลาค่อธรรมชาติ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านเลยครับผม วันนี้นี่ครับ
ฝนตกเด้อพี่น้อง
ฝนตกสินึ่งปลาที่ไปหามาได้ล่ะพี่น้องปลาค่อ ครับ เพิ่น มันตาย ก็เพิ่นก็ตายทึ่ง นี่แหละครับเอามาขังตายแล้วก็ มีผักแซมเพิ่น
จ้ะเฮาสินึ่งมันบ่
สินึ่งแบบสมุนไพรแน่ล่ะ เพราะว่า สิเน้นเป็นพวกสมุนไพรพี่น้อง นี่ผมสิคั่วเกล็ดก่อน
นี่จ้ะ
อืม คั่วเกล็ดเดี๋ยวสิบ่ได้แผ่ดอกพี่น้องสิแค่บั้งๆๆเพิ่นซื่อ
จ้ะนี่ก็ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้ะ
นี่ครับตำเครื่องเทศเรียบร้อยแล้ว ผมสิเน้นเป็นพวกสมุนไพรแหน่
จ้ะ
เพราะว่า มันสิเป็น ส่ำเรากินสมุนไพรล่ะพี่น้อง มี ข่า ตะไคร้ เอ้อ ตะไคร้มื้อนี้บ่ใส่ มีข่า มีใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกสด แล้วก็ รากผักชีครับพี่น้อง ผมสิตำใส่กันให้มันละเอียดเลย ตำพอแตกๆนั่นล่ะ พอน้ำ สมุนไพรเพิ่นออก นี่ บัดทีนี้ เราสิปรุง ครับ เกลือครับ น้ำปลา เพราะว่าถ้านึ่งนี่ ผมก็ เป็นให้มันได้กลิ่นพวกกลิ่น สมุนไพรหลายหลาย เอาเนาะ โอเค แล้วก็ปลาร้าเหาะ ครับ เอาส่ำนี้ก็ เราก็สิคลุกเคล้าให้เพิ่นเข้ากันล่ะพี่น้อง
พ่อใหญ่ปอมหนาวหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ อยู่ในเรือนนอนถ่ากินอย่างเดียว
เออ บ่พี่น้อง มันหนาวมันเป็นตาไข้อีหลีช่วงนี้
เออ
คือถ้าคนแพ้อากาศเย็นเย็นน่ะ มันปรับตัวบ่ทัน บ่ทันอีหลีช่วงนี้ แต่ผมก็ไคแหน่ คือ <laughs> ผมสิมักอากาศเย็นพี่น้อง แต่ว่า
นี่ล่ะสักตาย
ต้องปรับตัวอยู่มื้อเช้านี่ก็ไปบ่เป็นคือกันเดะมื้อเช้านี่
<laughs> เออ
มื้อเช้านี่ก็ โอ้ ว่า บัดนี้เลย พอไปสายสายมาแหน่ก็เอาว่าก็เริ่มปรับตัวได้แหน่ ตอนนี้ก็ผมว่าเป็นทั่วเป็นทั่วประเทศล่ะ เพราะว่าพายุเห็นว่าเขาว่ามันเข้าทั่วประเทศนี่
จ้ะ
เราก็สิคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ
ก็แซ่บเด้อพี่น้องหอม
ครับมันสิได้หอมเครื่องเทศแล้วลุงแม่ทองว่ามันสิได้กลิ่นเครื่องเทศเพิ่นสิออกแล้ว ที่เราปรุงใส่หากัน อ้าวพี่น้อง เราก็สิได้ นี่แหละครับ ครับ ห้องนี่ผมก็สิเอาห้องเนาะ
ใบมะกรูดหอม
ใบมะกรูดห้องให้เพิ่นสิ ซอยส่งกลิ่นขึ้นมา ผักผักนี่เราสิเอาใส่ทีหลัง เพราะว่าให้ปลาเพิ่นสุกก่อนเราจั่งเอาผักใส่
จ้ะ
ถ้างั้นมันสิเปื่อยพี่น้องมันสิเปื่อยสิลุ่ยไปเลย ถ้าเรานึ่งพร้อมปลาเนาะ
จ้ะ
ซั่วปลาสิสุกนี่ผักนี่ มันสิเป็น
เละเลย <chuckles>
<laughs> มันเละครับพี่น้องมันสิมันมันก็สิ รสชาติมันก็สิเปลี่ยนหลายเดะถ้าเละหลายก็ดย แต่ว่าผักนี่ถ้าเราเฮ็ดพอห่ำห่ำนี่สิเพิ่นสิออกหวานหวาน แต่ก็แล้วแต่ครับพี่น้องห่าลางผักก็เราก็ต้องนึ่งใส่เพิ่นนำกัน ครับ ครับ เราก็สิเอาเครื่องเทศที่เรานี่โรยหน้าเพิ่นไว้เลยโปะเลย ต้มยำทำแกง น่าสิเฮ็ดแบบสูตรเดียวกันเบิดล่ะคนอีสานเรา
อืม
แต่ว่าก็แล้วก็แล้วแต่ห่าลางคนเพิ่นก็สิบอกว่า ใส่ผักจั่งซั้นจั่งซี้ หลายโพด ก็แล้วก็ก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ
มักไผมักมัน <chuckles>
มักไผมักมันแต่ว่าเราเฮ็ด ก็เป็นสูตรนะครับพี่น้องเป็นสูตรของไผของมันล่ะ
อืม
แต่สำหรับผมอะผมก็สิ ผมก็สิเน้นเป็นพวกสมุนไพรแหน่คล้ายคล้ายว่า เรามีผักมีหยังแหน่ใส่ไป เพิ่นก็สิได้ ได้ดับกลิ่นคาวของพวกนี้ได้หลาย
จ้ะ
นะครับ
อืม
นี่เราก็สิมาเลยพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลาย
จ้า
ประมาณจากชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า
ครับผม
พ่อใหญ่สวัสดีพี่น้องนะพ่อใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนเด้อครับวันนี้
หนาวพอก็ออกมาได้
ไปใส่บ่ได้เด้อครับวันนี้ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับไปหาปูหาปลาก็บ่ได้เลย ว่าผมบ่เห็นผมบ่เคยพอเที่ยหนาวเดือนห้านี่ เดี๋ยวนอนห่มผ้าเนี่ยเอา เจอก็แปลกๆอยู่ว่ามันมันคือหนาวแบบนี้ถึงนี้เดี๋ยวนี้
เออ
สุเที่ยฝนตกมันบ่มันบ่หนาวจังซี่เด้ เที่ยปีนี้ตกนี่แปลกๆเลยหนาวเย็นคือยังได้คล้ายหน้าหนาวไหม พี่น้องก็สิว่าถ้ากินข้าวซื้อบ่หามันก็บ่ไปบ่ได้เด้อครับบ่ได้ไปหรอกของผม
ไปหาหลายมื้อแล้วเนาะพ่อใหญ่
ไปหาหลายมื้อแล้ววันนี้ ตัวซอยมาซอยบ่ให้ไปเลยบัดนี้ เด็กลงบัดนี้แต่ว่าบ่แห้งบัดใดดอกครับพี่น้องว่างทะเลาะอยู่บ่ซ้อ
อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถอะพี่น้อง ผู้ใดไปหาช่วงนี้คือ
โอ้ไปบ่ได้ดอก
หมอเพิ่นก็บ่รับเย็บ เพราะว่า อากาศมันน่ากลัวอีหลีพี่น้องช่วงนี้
แต่ว่านี่ก็เป็นเฮาหาล่ะว่านี่ก็ได้ บ่ได้ซื้อเพราะบาทเพราะสลึงหรอกพี่น้อง ไปหาตึกเหียนั่นล่ะมื้อนี้มันหนาวมันบ่ได้ไปใกล้ถึงตะดังมันบ่กล้าไปใส่อยู่นี่ มันเรียกมันหนึ่งกินละบาด โอ้
โอ้พี่น้อง
หาปลาก็กินปลาคือพ่อน้อยว่าล่ะ เด้อพ่อน้อยเอ้ย
นี
กินน้ำเหมือน่กัน
ขอใหญ่
ทำเลยที่พ่อน้อยก็ได้ สุดเพิ่น แจ้งข่าวว่าพ่ออ้วนเพิ่นก็ได้ตัดกินตัดหยังหลายเด้โอ้ยนวดพ่ออ้วนขนาดเด้
เอา ไปตัดตีน
ตัดกินบักหลายนิ้วเลยหมดเลย
ไม่ใช่อ้วน
ตัดนิ้วตีน
เออ
อ๋อเพิ่นเป็นเบาหวาน
เบาหวาน
เออ สวมแล้วพ่ออ้วนไหม
โอ้ยเฮ็ดช่วงให้เซาเด้อพ่ออ้วนเด้อ
จังว่า
พออ้วนน่ะนะ
พ่ออ้วน
เออพ่ออ้วนนั่นพี่ชายไอ้สด
อืม จังว่า
เอาพี่น้อง
คนดีก็ดอกกระเดียเนาะหาตลกตะไคร้ใส่เจ้าของอยู่หั่นล่ะ เอามาครับลากันมาเด้อยิงเขาจะน้ำกันเลยพุ่น
ไป <laughs>
แต่อยู่พุ่นบ่เคยเห็นนั่นปลากอเทียบนะปลากอบ่มีพุ่นน่ะมันมันเป็นปลาหยังดอก นี่
กินข้าวเจ้าติพ่อใหญ่
กิน ข้าวเจ้าลองเบิ่งกันนะ ส่วนมากคนบ่ค่อยกินเด้อข้าวเจ้าก็ได้บ้านเฮา แต่ว่าเฮ็ดข้าวเจ้าดีดี
เออ
เฮ็ดขาย <laughs> บ่เฮ็ดกินเฮ็ดขาย
เอาลองเบิ่งพ่อ
นี่เนี่ยกินเจียวก่อนละ
นี่ แจ่วมะขามเด้อพ่อ
โอ้ยสปอมันเข้มดีดอกเว้ย บัดนี้จะไปเก็บเด้อบักขามบัดนี้ ห้ามเด็ดขาด
ฝนตก
มันขึ้นลา
อ๋อ
ฝนตกใส่
ถ้าฝนถือเพิ่นน่ะเปลี่ยนแล้ว
แม่น ว่าซั่นสิว่าฟ้าวเก็บเอาเก็บเอาเถอะเนาะ ช่วงนี้ช่วงที่เราไปอั่น ไปอุดหนูน่ะ
เออ
ฟ้าวเก็บเอาเลย คันฝนมาจั่งซี้แล้วนี่อย่าเป็นเด็ดขาด เก็บได้อยู่แต่ว่าเก็บแล้วบ่เฮ็ดกินพร้อมเทื่อละสี่ห้าหน่วย
อืม
แต่คันจะมาไว้นี่แล้วเลยขึ้นลาหมด เพราะว่าเพิ่นสิมาดูเดะ เพิ่นสิออกดอกใหม่เดะบาด สิเป็นหน่วยใหม่เดะบาดนั่นล่ะ
ครับพี่น้องปลาค่อธรรมชาติ คอที่ไปหว่านแหมากับพ่อปอมเนาะ
นี่ล่ะ สมุนปลามันก็บ่อึด ผักใส่ มันก็ถึงกับแจ่ว
ครัวหกจักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> ขนเข้ามาในครัวเบิดอิหยังก็ได้ฝนตก
สมุนไพร
<laughs> ขอโทษเด้อครับมื้อนี้ บ่ได้กินบ่ได้อยู่กลางแจ้งหยังเพราะว่า มันหนาว ไปก็บ่ได้
ฝนก็ตก ตกหมดมื้อเนาะมื้อ
แต่ปานนั้นบายขายของมาได้ก็คือจั่งแช่น้ำแข็งอยู่บ่เซานี่ เย็นอยู่หั่นล่ะ
มันเย็น มันเย็นคักกว่าหน้าหนาวพู้นล่ะพ่อใหญ่
โอ้ยฝนหนนี้มันฝนแนวใดดอกเบิ่งแล้วว่าฝนมันเย็นผิดปกติ
หนาวเขาก็ดุหนาว
อืม ปกติแล้วฝนตกนี่มันตกบักแฮงน้ำเต็มทุ่งเต็มท่าโลดก็เซาดอกก็แดดออกก็ก็ร้อนก็อุ่นมาเด้บ่ล่ะ
ครับ
อันนี้ทะเลาะตลอดเลย แต่ว่าฝนแบบนี้ก็ดีกัน
จั่งใดพ้อ
ฝนแบบนี้มันเฮ็ดให้คนเล่นน้ำยาอยู่หมดมื้อตั่ว ไปไสบ่ได้ เพราะว่าฝน แบบนี้มันสิเฮ็ดให้เรา ได้พักผ่อนบ่ไปไสมาไสเป็น
นอนอย่างเดียวเลยนะ
ถ้าถ้าร้อนบ่อยู่เดะบาดนี้
อืม
โอ้นเดี๋ยวเห็นน้องน้ำไปทางไหนต้องไปเดะกันหน้าร้อน เป็นจั่งซี้นี่แม่นโลดนี่ เขาได้เรือนมาจักน่ะ <laughs> ไปหัวก็ยังได้ฝนอันหนึ่ง
ฝนแบบนี้ปลาสิได้ขยายพันธุ์แม่นบ่ <laughs>
บ่มีผู้ไปเด้ เนี่ย กินรวด
โอ้ นะพ่อใหญ่
อืม
ปลา
ก็มี
ข่อ
ปลาช่อน บ้านเฮาเอิ้นปลาคอเด้อครับพี่น้อง แต่ทางภาคกลางภาคไหนเขาเจ้าสิเอิ้นปลาช่อน ปลาช่อนมีสองปลาช่อนเด้ มันสิมีปลา ปลาช่อนจริงๆ ครับ บ้านเฮาเอิ้นปลากั้ง แต่ว่าทางภาคกลางเขาจะเอิ้นปลากั้งเขาเจ้าเอิ้นว่าไอ้ช่อนกั้ง
อืม อืม ช้อนกั้ง
นี่
<laughs> ช้อนกลาง
ช้อนภูเขาเขาเอิ้น
เออไอ้ช่อนกั้ง
ที่เพิ่นสิอยู่นำภูเขาส่วนมากนำเหลือบหิน
อืมแผงหลังมันบ่งามๆดอก
ครับ
ผมเคยไปอยู่เพชรบูรณ์เพราะผมอยู่ฮู้เขาเจ้านิยมกินเด้ไอ้ช้อนกั้งเขาเจ้ามาแกงใส่ผักบุ้ง
อืม
โอ้ยใส่กะทิอีกหน่อยก็แซ่บแต่ว่าลบกับหัวหลังตัวบักใหญ่อยู่นี่ซ้ำแขนหมดนี่
เนื้อมันแน่นบ่ครับ
เออมันมันแล้วมันโดดที่ดีดิไอ้ช้อนกั้งแต่ว่าเฮาบ่นิยมกินมัน
มันก็บ่ค่อยเห็น
มันบ่ค่อยแพ้คือปลาทางอื่นนี่ก็คันได้เขาเจ้าไปเฮ็ดไปไก่ตีกินมันนั่นไอ้ช้อนกั้งเนี่ย
ส่วนมากไก่สิได้กินเพิ่น
อืมมันคือในช้อนกั้งว่าตรงๆเลย
พอเห็นอยู่แม่นบ่พ่อ
มีอยู่
แต่กี้ก็เห็นอยู่เดะเนาะซุมื้อนี้คือบ่ค่อยมีปานใด
ตะกี้เพิ่น บ่ค่อยมีปานใดเพราะว่าไอ้ไอ้ช้อนกั้งนี่มันสิไข่บ่หลาย
อืม
ไข่น้อยๆ
มันแม่น มันมันพอมันไข่แล้วมันถิ้มลูกมันเลยบ่
บ่ถิ่มเด้
มันมันก็บ่ถิ้มแม่นบ่
บ่ไอ้ช้อนกั้งกับไอ้ช้อนอีหลีนี่มันบ่ถิ่มแต่ปลาดุกนี่ไข่แล้วมันลูกมันบ่จมลูกมันบ่ฟูปลาดุกไข่แล้วมันสิมุดดินพวกตัวน้อยมันจะบ่ขึ้นคือปลาพวกไอ้ช่อนมันจะบ่ขึ้นเห็นหยาบหยาบหยาบก่อนเถอะพวกปลาดุกปลาดุกปลาขาว
อืม
มันจะเป็นแบบนั้นหมดบ่ทันสิได้แพร่หลายติเนาะตัวไอ้ช่อนเนี่ยไปไหนไปด้วยแล้วก็ไปดู
ตามกระบวนเลย
ตามกระบวนนี้เพิ่นเนี่ยตั้งเพิ่นสิได้ง่ายเพิ่นสิเนาะก็ปลาไหลปลาไหลได้แพร่ย้อนหยังเพราะว่าเพิ่นไข่ในดิน
อืม
ได้คิดว่าเพิ่นสิไข่ให้คนเห็นยามๆเด้อปลาไหลอะ
ส่วนมากปลาไหลมันไข่ก็วางในดินเลย
ในดิน
อยู่ในรูเขาอยู่แล้ว
นั่น
ก็ตอนนี้ก็ยามนั้นก็ยังพาหากินกันเองในใต้ดินอยู่แล้ว
มันเคยเคยนำเนาะหน้านี่นำไปนำไปก็เลยบ่ว่าบ่อยากหาปลาไหลนานประมาณจักสองสามว่าล่ะขุดไปขุดไปโพงบักใหญ่ดิเปลี่ยนไปเป็นปวกอาฟะอยู่เรื่องมือไปส่วนเบิ่งเนาะเบิ่งซะสิกระเดียนน้ำทางภาคกลางเขาเอิ้นสิกระเดียนน้ำเนาะ
ปล่อย ครับ
นั่นล่ะเต็มมือเฮาอยู่แม่เดียวนี่
อืม
บ่บ่ถือแหลมยางหนีเลยบ่เอาแล้วซั่นเนาะ
พ่อ พ่อบ่สระหัวมันบ่ ปลาค่อปลาซุมปลาธรรมชาติอะเนื้อมันสิผิดกับปลาเลี้ยงพี่น้อง
บ่ บ่มีไข่คือปลาขาวเลยบ่
มีแม่เด้
ติ
มันก็มีคุโต
อ๋อ
ปลานี่พวกปลาคอปลาดุกนี่เริ่มแต่เดือนนี้สิมีไข่แทบทุกตัวนอกจากตัวตัวผู้ก็มีไข่เริ่มปลาคอนี่
อืม
มันออกอยู่บ่
บ่มันบ่ออก
อืม
แต่ว่ามันไข่น้อยๆไข่แพงเนี่ยตัวผู้ก็มีก็มีไข่ตัวแม่ไข่ใหญ่
อืม
เนี่ยเอื้อนมาโอ้บักคอใหญ่บักคอใหญ่แม่นเอามาผ่าออกมีไข่เนาะ
อืม
ก็เลยว่าอืมสังเกตเบิ่งตัวใดก็มีไข่ตัวซั่นว่าอืมนี่ก็ฝนก็บ่ตกแห้งหรอกแต่ร่างก็ไอ้เจ้าเจ้าก็เฮาก็เจ้าอยู่หั่นล่ะก็เจ้ามาไต่เกียดไต่อันอึ้งแต่มึงแล้วก็บ่บ่ทันได้ออกปานใดดอกเขาก็จะบอกอึ่งอึ่งลายอึ่งหยังแหน่ธรรมดาอึ่งแดงนั่นล่ะ
เริ่ม น้อยๆบ่พ่อ
แม่นครับครับผมมื้อนี้เฮาก็นึ่งปลาได้ครับมันกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาสิไปจังไดจังไดก็บ่ไปเด้อครับมันกินข้าวแล้วผมมุดเข้าบ่อนนั่นเด้บัดนี้มันฟ้าฝนเป็นแบบนั้น <laughs> แต่น้ำก็จะมาเว้าใกล้กันเลยมื้อนี้มื้อนี้ก็บอกว่านี่นี่น่ะเขาเอิ้นว่าประหยัดน้ำในตัวก็บ่ได้ห้ามหรอกว่าบ่ได้ก็อาบก็อาบโลด <laughs> เอ้ากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาสิไปจั่งใดจั่งใดหรือว่าไปรับไปนอนก็จังบอกกันว่าอีกเด้อครับเพิ่นมื้ออื่นฟ้าฝนนำนวยหรือว่ามันแจ้งมันหยังแดดออกจังซี่ก็จังถ้าเบิ่งแล้วอื่นอีกเด้อครับบางทีเพราะมื้อนี้ผมไปไสบ่ได้แล้วเบิ่งรถยามเว้นนอนห่มผ้ามื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาสุขทุกคนเด้อครับถึงพ่อสุขถึงแม่มุ้ยเฮานั่นล่ะให้สุขภาพแข็งแรงถึงแม่ต๋อมเฮานั่นล่ะทุกคนนั่นล่ะครับ ที่ <coughs> บ่อยากให้เป็นโรคเป็นภัยจักผู้ทุกคนเด้อครับให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนการเงินการทองหรือว่าการไปการมาให้เจริญรุ่งเรืองหรือว่าบ่อยากให้มีอันตรายแม่จักผู้ทุกคนนั่นล่ะครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์จากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ